ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ Isuzu D-Max SpaceCab Standard ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะสุดเท่ที่ผสานความทนทานประโยชน์ ใช้สอยอันชาญฉลาดและดีไซน์ใหม่ ในราคาที่เข้าถึงได้หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้หนักหน่วงเน้นคุณภาพ และสมรรถนะนี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาด Isuzu D-Max SpaceCab ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงสานต่อตำนานของ Isuzu ในด้านรถอเนกประสงค์ที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้แต่รุ่นนี้ไม่ได้มีแค่พละกำลังเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมการปรับปรุงดีไซน์เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รถดูทันสมัยยิ่งขึ้นบนท้องถนนแต่ยังคงไว้ซึ่งบุคลิกที่แข็งแกร่ง และพร้อมสำหรับการใช้งานจากด้านหน้าคุณจะสังเกตเห็นกระจังหน้า ที่โดดเด่นและไฟหน้าที่ปรับรูปทรงเล็กน้อยบ่งบอกถึงความมั่นใจ และรูปลักษณ์ที่ล้ำหน้า ไม่มีการเน้นสไตล์ที่มากเกินไปมีเพียงเส้นสายที่สะอาดตาและใช้งานได้จริง ซึ่งทำให้รถดูจริงจัง และน่าเชื่อถือ ใต้ฝากระโปรง D-Max SpaceCab Standard ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วของ Isuzu ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือให้แรงบิดที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกลากจูง และพิชิต ภูมิประเทศที่ขรุขระ โดยไม่รู้สึกเฉยชาไม่ว่าคุณจะบรรทุกเครื่องมือลากจูงรถพ่วงหรือขับขี่แบบออฟโรดเครื่องยนต์นี้จะช่วยให้คุณขับได้อย่างคล่อง ตัวจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่นุ่มนวลและแม่นยำให้การควบคุมที่ลงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องบรรทุกของหนักหรือขับขี่ในสภาพถนนที่ยากลำบาก ภายใน SpaceCabStandard เน้นการใช้งานจริง และเน้นการใช้งานเป็นหลักห้องโดยสารที่ขยายใหญ่ขึ้นให้พื้นที่ด้านหลังเบาะนั่งคู่หน้าเพิ่มขึ้นแม้จะไม่ใช่แถวสองที่เต็มพื้นที่แต่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับเครื่องมืออุปกรณ์ หรือผู้โดยสารเพิ่มเติมเป็นครั้งคราวห้องโดยสารเรียบง่าย และใช้งานได้จริง ด้วยวัสดุที่ทนทาน ซึ่งคัดสรรมาเพื่อให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากการออกแบบที่เน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก พร้อมปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่าย และทัศนวิสัยที่ชัดเจน ทำให้รถกระบะคันนี้ขับขี่ได้ง่ายแม้ในพื้นที่ทำงานที่คับแคบหรือพลุกพล่าน ถึงแม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยอะไรมากมาย แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ คุณจะได้รับสิ่งจำเป็นอย่างเครื่องปรับอากาศระบบเสียงพื้นฐานและการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือทุกอย่างทำงานได้อย่างราบรื่นไร้สิ่งรบกวน และ Isuzu มุ่งมั่นที่จะทำให้ทุกอย่างเรียบง่ายสำหรับผู้ที่ใช้รถเพื่อการทำงานมากกว่าการขับขี่ในช่วงสุดสัปดาห์รถกระบะคันนี้ ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ดูโดดเด่น ด้วยหน้าจอแต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประสิทธิภาพ การใช้งานในทุกๆวันในทุกสภาพถนน บนท้องถนน D-Max SpaceCabStandard ปี สองพันยี่สิบหก สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่าง ได้รับการปรับแต่งให้รับน้ำหนักบรรทุก และความทนทานมากกว่าความสะดวกสบาย จึงให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ไม่กระด้างพวงมาลัยมีน้ำหนักที่เหมาะสม และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดยังคงเป็นจุดแข็ง ด้วยระยะห่างจากพื้นสูงของ Isuzu และแชสซีที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานหนักไม่ว่าคุณจะขับขี่ในพื้นที่ทำงานที่เต็มไปด้วยโคลน หรือขับขี่บนถนนลูกรังรถกระบะคันนี้ให้ความรู้สึกมั่นคง และสมรรถนะสูง Isuzu D-Max SpaceCabStandard ปี สองพันยี่สิบหก ให้ความสำคัญกับวัตถุประสงค์การใช้งานเป็นหลัก ไม่ใช่แค่เรื่องแฟลชแต่มันอยู่ที่ฟังก์ชัน การ